Hello สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะ หัวข้อในวันนี้อุ้มจะมาสอนวิธีการเพิ่มผู้ติดตาม Facebook ส่วนตัวค่ะทุกคน การเพิ่มผู้ติดตาม Facebook นะคะทำง่ายมากๆเลย ขั้นตอนการทำนะคะ ใช้แค่เพียงลิงก์ของ Facebook ค่ะ และแน่นอนค่ะ ไม่ใช้รหัสผ่าน ดังนั้น Account เพื่อนๆปลอดภัยแน่นอน หลายคนนะคะส่งข้อความเข้ามาถามกันเยอะว่า ทำแล้วนะคะ Account จะโดนเด้งจะโดนแบนไหม หรือว่าทำแล้วเนี่ยปลอดภัยไหม ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าการเพิ่มผู้ติดตาม Facebook ปลอดภัยค่ะ การเพิ่มผู้ติดตาม Facebook นะคะ ไม่มีผลใดๆต่อ Account ค่ะ ดังนั้นสบายใจได้เลย เอาละค่ะ ส่วนขั้นตอนการทำทำยังไงนั้น ติดตามได้เลยค่ะจากในคลิปนี้
ขั้นตอนแรกนะคะ ไปที่โปรแกรม LINE ค่ะ แล้วก็กดเพิ่มเพื่อนเนาะ พิมพ์ @ ปั๊ม IG ไทยนะคะ ในวงเล็บมี @ ด้วยค่ะเพื่อนๆ ใครพิมพ์ไม่เป็นนะคะ ก็พิมพ์ตามที่อุ้มขึ้นให้ดูด้านซ้ายมือเลยนะคะ จากนั้นก็เริ่มคุยกับแอดมินได้เลยค่ะ การเพิ่มผู้ติดตาม Facebook นะคะ จะมีให้เราเลือก 2 แบบ แบบแรกนะคะ จะเป็นคนไทย แบบที่ 2 ก็เป็นคนต่างชาติค่ะ ในวันนี้นะคะ อุ้มขอเลือกเป็นบริการของคนต่างชาติค่ะเพื่อนๆ แอดมินจะส่งราคาให้เรานะคะ อันนี้เป็นโปรผู้ติดตามเฟซส่วนตัว ราคาของคนต่างชาติค่ะ เริ่มต้นที่ 100 ติดตามเพียง 80 บาทเท่านั้นนะคะเพื่อนๆ ไปจนถึง 50,000 คนกันเลยค่ะ ในวันนี้นะคะ อุ้มขอเลือกที่ 100 คนก่อนเนาะ เมื่อเราเลือกโปรโมชั่นได้แล้วนะคะ แอดมินก็จะส่งรูปภาพแบบนี้มาให้เรานะ ซึ่งเป็นรูปภาพไว้สำหรับสแกนจ่ายนั่นเอง เป็นรูปภาพ QR code ค่ะเพื่อนๆ โอนเงินแล้วนะคะ อย่าลืมแจ้งสลิปนะ ขั้นตอนต่อไปจะไปสอนวิธีการส่งลิงก์ Facebook ให้แอดมินเนาะ เริ่มจากเปิดโปรแกรม Facebook ขึ้นมานะคะ ไปที่หน้าแรกของเราเลยค่ะ จากนั้นนะคะมองจุด 3 จุดด้านขวามือ สังเกตด้านล่างนะคะ ให้มองคำว่า copy link ค่ะเพื่อนๆ กดไปเลยค่ะ เท่านี้นะคะก็คัดลอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ นำมาส่งให้แอดมินแบบนี้เลยค่ะ ก่อนเริ่มงานนะคะ แอดมินก็จะสรุปยอดเก่าให้เราดูนะคะ ยอดเก่าของอุ้มเนี่ยมีอยู่ที่ 3,492 follow นะคะ แอดมินสรุปยอดเสร็จแล้วนะคะ ก็เริ่มทำงานให้เราทันทีเลยค่ะ เราก็ไปรอยอดขึ้นได้เลย ยอดเริ่มนะคะ 3,492 คนกดติดตาม ช่วงเวลานี้นะคะ ให้เพื่อนๆ refresh หน้าจอเรื่อยๆเลยเนาะ รอไม่นานนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มมีคนมากดติดตามเราแล้วค่ะเพื่อนๆ ซึ่งก็จะมี noti แจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะ เพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปดูได้ค่ะว่าใครบ้างที่มาติดตามเราเนาะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้ว่ายอด Follow นะคะ ขยับขึ้นแล้วเนาะ เป็นที่ 3,601 คน ซึ่งตอนนี้ก็ครบแล้วค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเมื่อต้นคลิปอุ้มซื้อไปที่ 100 นะคะ สรุปแล้วนะคะ ร้านนี้ยอดขึ้นจริงไม่จกตา รอไม่นานยอดขึ้นทันทีเลยค่ะ พอยอดฟอลขึ้นครบนะคะ แอดมินก็จะมาส่งงานแบบนี้ด้วยค่ะ เพื่อเป็นการเตือนกับเราด้วยนะ ว่างานน่ะขึ้นครบแล้ว บริการนี้เป็นบริการที่ใส่ใจลูกค้ามากๆเลยค่ะ ขอชื่นชมนะ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคน จะเห็นแล้วนะคะว่าสามารถทำได้จริงแล้วก็ยอดขึ้นจริงเนาะ หากใครที่เคยไปทำร้านอื่นนะคะ แล้วผิดหวัง อุ้มขอแนะนำร้านนี้เลยค่ะ เขาชื่อว่าร้าน Follow for Shop นะคะ ซึ่งร้านนี้เนี่ยเขาเป็นร้านอันดับหนึ่งเลยค่ะ ที่เปิดให้บริการเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียทุกประเภทเลย ไม่ว่าจะเป็น IG Facebook YouTube Twitter นะคะ รวมไปถึงเพจ พูดง่ายๆนะคะ เขารับทำทุกแพลตฟอร์ม ส่วนใครที่สนใจนะคะ ก็อย่ารอช้ารีบทักไปหาแอดมินเขาได้เลยเนาะ ที่ไลน์สายปั๊ม IG ไทยค่ะ รายละเอียดก็อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เวลาเพิ่มเพื่อนนะคะ อย่าลืมพิมพ์ @ ด้านหน้าด้วยนะคะทุกคน ร้านนี้เนี่ยเขาเปิดให้บริการทุกวันค่ะ ตลอด 24 ชั่วโมง ว่างตอนไหนก็สามารถทักไปได้เลยนะ เขามีแอดมินคอย support คอย standby รอเราอยู่ค่ะ เอาละค่ะ ในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ